สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับเนื่องจากว่ามวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนกันอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะคู่เอกนะครับเดิมทีก็ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับล่าสุดนี้แจ้งถอนไปนะครับเนื่องจากว่ายังไม่หายจากอาการป่วยนะครับจึงแจ้งถอนไปนะครับและคู่ที่สามคู่รองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงทางด้านสันเพชรสอสละชีพนะครับต้นสังกัดก็มีการย้ายศึกไปต่อย ศึกพลังใหม่นะครับทำให้ทางด้านสันเพชรสอสละชีพก็ถอดออกไปอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับในวันนี้ก็จะมาอัปเดตคู่มวยตามรายการมวยไทยเจ็ดสีตามดังนี้เลยนะครับแต่ก็แนะนำให้แฟนมวยนะครับอัปเดตข่าวสารวงการมวยต่อไปนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนกันหรือเปล่านะครับณขณะนี้ก็อัปเดตตามรายการดังนี้เลยนะครับคู่ที่หนึ่งของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับฝ่ายแดงก็คือศิลาชัยสอเดชพันธ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเมืองเสือปอมงคลอินพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือคัมแบ็กทีเคยุทธนาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพันศักดิ์ววันทวีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับอัปเดตล่าสุด ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับดูได้สี่อาทิตย์นะครับถ้าได้สนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือศิลาชัยสอเดชพันธ์นะครับหรือว่าดาบชาญกองปราบส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเมืองเสือปอมงคลอินนะครับหรือว่าพญาเสือปอมงคลอินนะครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยสิบห้าปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าครบเครื่องนะครับสัดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มี พลิกชนะน็อกยกที่สองนะครับปิ่นสยาม เอ เค ห้าพยัคฆ์มวยไทยนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นโดนนับไปโดนนับแปดไปก่อนนะครับแล้วก็พลิกกลับมาเอาชนะน็อกได้นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนสมานชัยเพชรภูมิมวยไทยนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับล่าสุดนี้แก้แค้นนะครับเอาชนะคะแนนสมานชัยเพชรภูมิมวยไทยที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเมืองเสือนี่เป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับวัยสิบห้าปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ปอมงคลอินนะครับมีเจ๊แป้งนะครับอลิสามงคลอินนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องนะครับสัดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่ก็ต้องบอกว่าชกอยู่ที่เวทีช่องเจ็ดสีทั้งสิ้นเลยนะครับทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ว่าชกเป็นช่วงหลังถ่ายทอดสดนะครับหลังคู่เอกนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็มีชนะคะแนนยอดแสนชัยรุ่งชัยสิทธิ์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่หกเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนยอดแสนชัยรุ่งชัยสิทธิ์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีก็ชกเป็นคู่ที่หกเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรโกเพชรโชกุลนะครับใต้เพชรบุรีนะครับหรือว่าโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีวันนั้นชกเป็นคู่ที่ห้านะครับแต่ว่าโชคดีนะครับอยู่ ชกอยู่ในช่วงถ่ายทอดสดนะครับเนื่องจากว่านักมวยในรายการนะครับมีการนับน็อกกันเกิดขึ้นนะครับคู่นี้จึงได้โชคดีมาชกอยู่ในช่วงถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่าชกอยู่แค่สามยกนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรโชกุลใต้เพชรบุรีที่ช่องเจ็ดนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกที่ช่องเจ็ดสีทั้งสามไฟเลยนะครับแพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับแต่ว่าชกอยู่ช่วงหลังถ่ายทอดสดนะครับวันนี้มาเจอกับทางด้านศิลาชัยนะครับซึ่งเคยชกช่องเจ็ดสีเมื่อ เดือนเมษายนปีหกหกก็ประมาณสี่เดือนที่ผ่านมานะครับวันนั้นก็ชกช่วงคู่ที่หกหลังถ่ายทอดถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไปชกที่ ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับเวศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับก็อยู่ช่วงถ่ายทอดสดนะครับก็ดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูมาก่อนนิดๆนะครับชื่อชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงอาจจะมาก่อนนิดๆนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะชกที่เวทีช่องเจ็ดสีเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับก็เหมือนเป็นเจ้าบ้านนะครับแต่ว่าผมมองไปที่ชื่อมวยนะครับชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงจะดูมาก่อนนะครับเพราะว่าผ่านปะทะกับเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับโดยเฉพาะ พลิกเอาชนะน็อกทางด้านปินสยาม เอ เค ห้าพยัคฆ์มวยไทยที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับก็ดูว่าผ่านเบอร์ดีๆปะทะเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยสอเดชะพันธ์นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรเมืองเสือปอมงคลอินนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งคู่เปิดหัวนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยสอเดชะพันธ์ครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับหรือว่าพิทักษ์ทางหลวงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับหรือว่าแฟนฉันลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรลีลานี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group นะครับมีเสี่ยบุญธรรมเรืองยะวีนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีบางอย่างยงยุทธเอ็มยุเด่นนะครับเป็นผู้จัดการนะครับอันดับสี่นะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองนะครับที่เพิ่งจะปิดฉากรูดม่านไปล่าสุดเลยนะครับคว้าอันดับสี่มาครองนะครับดีกรีของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นมวยขวานะครับเพชรครบเครื่องเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธรุนแรงต้นๆถือว่าอันตรายนะครับวงในปั้มตีรุนแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สองพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายนะครับตัดเชือกก็แพ้น็อกยกที่ห้าก้องภพยาสีฟันสมุนไพรใส่โยกนะครับที่ช่องเจ็ดสี่นะครับก็เดินหน้าไปชิงอันดับสามนะครับชิงอันดับสามก็พลาด พ่ายน็อกให้กับทางด้านก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ที่ที่ช่องเจ็ดสีอีกนะครับก็เลยคว้าอันดับสี่มาครองนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะหนึ่งไฟแล้วก็แพ้น็อกไปสองไฟนะครับเรียกได้ว่าสามไฟหลังสุดชกไม่เคยครบห้ายกนะครับชนะน็อกคู่ต่อสู้หนึ่งไฟแล้วก็แพ้น็อกคู่ต่อสู้สองไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสมอสิงห์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสิบเก้าปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พันดักรัตนบุรีนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีทางด้านเสียจุงนะครับสากลช่วยบุตรดานะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นขวาเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเลยสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับตีนหน้าแรงขวางหน้าค้ำแทงรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็มีชนะคะแนนเพชรบัญชา หงทองมวยไทยยิมที่เวทีรังสิตนะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่สองนะครับเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนซุปเปอร์เจมนะครับ ที เอ็น มวยไทยที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับก็ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ถ้าพูดถึงประเภทหนักแรงนะครับอาวุธรุนแรงนับน็อกนะครับก็ต้องมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับดีกรีก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับอันดับสี่เมื่อรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองที่เพิ่งจบไปล่าสุดเลยนะครับต้นๆถือว่าอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกกินเต็มได้นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับซึ่งมองดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสมอสิงห์ก็ไม่ไม่ชอบอาวุธหนักๆสักเท่าไหร่นะครับแสลงของหนักๆอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งทางด้านฝ่ายแดงก็ประเภทอาวุธรุนแรงซ้ายนับขวาน็อกต้นๆอันตรายอยู่แล้วนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับต้นๆเข้าไว้ก่อนนะครับมีโอกาสลุ้นนับน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปไม่หลับไม่หล่นนี้ก็น่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้ไม่ยากนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลีลาเอ็มยุเด่นนะครับเข้าก่อนได้เปรียบครับลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มนะครับ คู่ที่สองครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลีลาเอ็มยุเด่นครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามนี่เป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตากันนะครับแล้วก็มาดึงเข้ามาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับฉะนั้นเรื่องการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ยอดเพชรสอสปาร์คยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าไดมอนด์เก้าแปดหรือว่าสอวิเศษกิจนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรเก้าล้านเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยยี่สิบปีก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดขวาคอนะครับล็อกรัดตีเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงยัดไส้แรงบู๊ดูดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเก้าล้านก็มีแพ้น็อกยกที่สามเมาคีชออะจระบุญนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนสมิงแดงวอจักรวุฒิที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกลมพลคนสมุยล่าสุดนะครับพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับสามฟอร์มล่าสุดแพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิเศษนี่เป็นนักชกจากมหาสารคามวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเพชรเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับเป็นประเภทฝีมือครบเครื่องเลยสาดแข้งแรงนะครับวงในปั้มฟัดรัดตีรุนแรงหมัดศอกคมนะครับน่าเสือดีนะครับเพราะว่าฟิตซ้อมอยู่กับสายทีมงานคนจัดนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้คะแนนสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนแหลมสิงห์สอเดชะพันธ์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังสุดนี่แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟเทียบกันที่ฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับใกล้เคียงกันเรื่องฟอร์มการชกนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่พอพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเดือนกรกฎาคมปีหกหกนะครับก็ประมาณเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับต้นๆทางด้านเพชรวิเศษออกนำไปก่อนค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับไปปลายนะครับเป็นทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับอาศัยเข่าในเหนียวเดินบู๊เดินบทเดินเบียดเดินบี้สุดท้ายพลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรไปได้แบบสนุกเลยนะครับในไฟล่าสุดเป็นทางด้านเพชรเก้าล้าน ที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับผมมองว่าจังหวะฝีมือวงนอกนี่เพชรวิเศษดูน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่พอประกบวงในนะครับก็เป็นทางด้านเพชรเก้าล้านน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าทรงมวยไม่ค่อยสวยนะครับทางด้านเพชรวิเศษนะครับไฟล่าสุดถอยเยอะเกินไปนะครับทรงมวยดูไม่สวยนะครับสุดท้ายก็เลยพลิกแพ้ไปนะครับวันนี้ผมมองว่าเป็นการแก้มือล้างตานะครับความพ่ายแพ้ในไฟที่ผ่านมาน่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขจากทีมงานมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ให้ถอยเยอะไม่ให้ถอยเยอะมากไปนะครับเพราะว่าดูแล้วทรงมวยไม่สวยนะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับปลายๆไม่ถอยเยอะตั้งรับแล้วข้อประประคองเกมดีๆนะครับน่าจะแก้แค้นนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรครับน่าจะแก้แค้นได้ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่นะครับฝ่ายแดงก็คือคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับหรือว่าซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ยอดพานุสิทธิ์ดาบใหม่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพันศักดิ์ววันทวีนะครับหรือว่าไดมอนด์เก้าสิบแปดหรือว่าสบดินฝ่านะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับ ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเคยุทธนานะครับมีคุณยุทธนาเกียรติประพัฒน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับปั้มตีแข็งแกร่งนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงครับก็มีชนะคะแนนวินมรัตนบัณฑิตนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ที่เวทีช่องเจ็ดสีล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนวิวเพชรโกศลนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับเป็นการชิงแชมป์นะครับเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับแพ้คะแนนวิวก็ไม่ได้แชมป์นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีรายการชกกับทางด้านดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าทางด้านดีเซลน้อยนะครับป่วยแจ้งถอนไปนะครับจึงต้องเลื่อนมาสัปดาห์นี้แทนนะครับแต่ว่าล่าสุดดีเซลน้อยก็ป่วยยังรักษาการป่วยไม่หายนะครับจึงต้องถอนไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับเดิมทีจะชกเป็นคู่รองคู่เอกนะครับคู่ที่สามจะชกกับสันเพชรนะครับซึ่งสันเพชรสอสละชีพนะครับทีมงานก็ย้ายศึกไปชกพลังใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงต้องถอนไปนะครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับเดียเกียรติเพชรจึงดันเอาทางด้านพันศักดิ์นะครับที่เดิมทีจะต่อยเป็นคู่รองคู่เอกคู่ที่สามนะครับมาเป็นคู่เอกแทนนะครับโดยชกกับทางด้านคัมแบ็กนะครับแล้วก็มีการปรับน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพันศักดิ์นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัย ยี่สิบสอง ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ววันทวีนะครับมีคุณยุทธพันธ์วันทวีนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเลย เปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแรงตีนหน้าเร็วนะครับล็อกอัดตีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพันศักดิ์ก็มีชนะคะแนนสันเพชรสอสละชีพนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนโฟกัสแอดสันปาตองนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพันศักดิ์นะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับซันแบ็ก ทีเคยุทธนาดูว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับแล้วก็กระดูกมวยชื่อมวยผมดูว่าผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับวินมอรัตนบัณฑิตนะครับพรเสน่ห์โดยเฉพาะไฟล่าสุดนะครับเคยขึ้นไปชิงแชมป์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มาแล้วนะครับแต่ว่าแพ้วิวเพชรโกศลนะครับแต่ก็ถือว่าแพ้ของดีๆมานะครับโดยเฉพาะวิวเพชรโกศลนี่ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงคัมแบ็กทีเคยุทธนาผ่านแล้วก็ปะทะมาหมดแล้วนะครับถึงถึงแม้ว่าจะแพ้คะแนนมานะครับแต่ดูว่าปะทะกระบือดีๆมาเยอะกว่านะครับฉะนั้นคู่นี้บทเบียดไปแล้วก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับชื่อมวยดูได้เปรียบนิดๆนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลาชัยสอเดชพันธ์นะครับดูว่าชื่อมวยดูได้เปรียบครับและคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดีลาเอ็มยุเดนนะครับประเภทซ้ายนับขวาน็อกอาวุธรุนแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วน่าไม่หลับหล่นน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้นะครับก็คู่ที่สองมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดีลาเอ็มยุเดนครับและคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับมวยสายคนจัดนะครับเคยพลิกแพ้มานะครับวันนี้ความพ่ายแพ้ไฟล่าสุดน่าจะได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดีนะครับไม่ถอยเยอะเกินไปจนน่าเกลียดนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามรองคู่เอกก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรและคู่ที่สี่นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับดูว่า กระดูกมวยดูว่าดีกว่านิดๆนะครับเพราะว่าปะทะผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับโดยเฉพาะไฟล่าสุดเคยปะทะกับวิวเพชรโกศลมาแล้วนะครับดูว่าชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับคู่ที่สี่ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับ สุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ